1,200เนี่ยมันยังต่ำกว่าราคากลางมาก
กำไรเลยเนี่ยเลย
1,250มาแล้ว 1,250มาแล้วจากเจ้าของบ้าน
1,400
หมอเป็ด1,400มาแล้ว หมอเป็ด1,400มาแล้ว ให้มันรู้ ให้มันรู้ไป
หมอเป็ดครับปวดห้องน้ำไหม
จริงๆไปเนี่ย มันต้องไปถึงเกือบ 3,000 นะ ในประเทศไทยมีไม่ถึง5ใบนะเว้ย มึงต้องนึกด้วยไม่ถึง5ใบ
ใบที่หก ใบที่หก
ไม่มี มันไม่ดี
คนไม่รู้จัก
สี
1,500ครับ1,500
โอมา1,500แล้วตอนนี้โอมา 1,500
ไม่รู้จัก ฟังไทยไม่รู้
ตอนนี้โอ1,500แล้ว
1,700
1,700ก็มาตอนนี้1,700ก็มาแล้ว1,700เขามาแล้วเนี่ยพวกเราจะอยู่กันไหวหรือเปล่า
ขออนุญาตทุบได้ไหม ขออนุญาตโต๊ะทุบได้ไหม
ทุบที่อะไร ทุบลง
ทุบหมอเป็ดได้ไม่ได้ทุบโต๊ะหรอก
ตอนนี้1,700แล้ว คือจริงๆ1,700ตอนนี้ก็ยังต่ำกว่าราคากลางเพราะราคากลางซื้อมา 1,950 บาท
สู้หน่อยสู้หน่อย
ไปขอเขามาเนี่ยไม่เกิน5ใบในประเทศไทย
1,800
1,800มาแล้วจากเจี๊ยบซอสวยสมุทรปราการ ซอสวยสมุทรปราการมาแล้ว1,800
ซอสวยซะด้วย
ซอสวยสมุทรปราการมาแล้ว 1,800 บาท 1,800 บาทซอสวยสมุทรปราการ
หมอไปห้องน้ำ
ตอนนี้ซอสวยสมุทรปราการมาแล้ว1,800 1,950
950
เท่าทุนแล้วเท่าทุนแล้วเท่าทุนยังเท่าทุนยัง
ตอนนี้ เท่าทุนแล้ว ใครทำเลยทำเลย
ดีใจน้ำตาจะไหล
เพราะตังค์ที่ได้มาไม่ใช่ของผมเข้ากองกลางทุกคน
1,950ไม่ได้หนึ่งไม่ได้สองไม่ได้สาม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ จะรีบไปไหนเนี่ยรอแป๊บนึงดิ
ไม่ หมอเป็ดเขาตั้งไว้ที่ 3,000
คือของเว้ยจริงๆแล้วเป็นการกุศล ไอ้การกุศลของพวกเรานั่นแหละ ใคร เดี๋ยว1,950เดี๋ยว1,950ก็ได้